อ่าฝนตกนะคะ ฝนตกค่ะ พี่จีรพรสวัสดีค่ะ พี่ วี เอ แอล สวัสดีค่ะ ฝนตกนะคะ ข้างในก็จะเป็นไส้แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นไส้แบบนี้นะคะ อ่า ฝนตกแล้วนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน นั่น วันนี้น่าจะตกทั้งวันนะ ดูไปแล้วอะ เอค่ะ เดี๋ยวนี้เก็บไว้ให้เด็กกินนะคะ ไว้ลูกสาวเขากินนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะซีนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะซีน อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตักน้ำจิ้มนะคะ ไปให้น้องนะคะ นี่ก็เป็นปอเปี๊ยะนะคะ เดี๋ยวเอาไปให้น้องเอ็มน้องอาร์ตหมวดนะคะ ค่ะพี่วัฒนาน่าทานมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ่อต่อกันตรงไหนครับ <laughs> พี่โรมดีค่ะ ปิดแก๊สหรือยังคะอ่ะพี่จิรพรนะคะจ้ะเดี๋ยวสำรวจดูก่อนนะคะ ว่าปิดแก๊สหรือยัง อืม โอเคค่ะ ปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตักน้ำจิ้มนะคะ ล้างก่อน เพราะน้ำจิ้มเราจะเหนียว โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ว่างแล้วอ่านไลน์หนูด้วยนะพี่แอนจ้า พี่ยุวดีสวัสดีค่ะ พี่ไรวันสวัสดีค่ะจ้าและแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปอเปี๊ยะทอด ให้น้องเอ็มน้องอาร์ตนะคะ นี่จ้ะเดี๋ยวแอดแอนก็จะ ใส่ถุงไปนะคะจ้ะ เพราะว่าฝนมันตกด้วย เออคุณมิยุกิถามแอนว่าอะไรคะอ๋อ อ๋อไปไปอ่านที่ไลน์ค่ะ ไปอ่านที่ไลน์ค่ะจ้ะ นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปฝากน้องนะคะสวัสดีค่ะ